แจ้งข่าวด่วนพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนสำหรับการอนุมัติในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเกษตรกรในกลุ่มนี้ไร่ละ 16,000 บาท อนุมัติเรียบร้อยแล้วค่ะ ครบตามสัญญาเลย 100% และเดินหน้าจ่ายเงินให้เราเสร็จนะคะ โอนตรงเข้าบัญชีให้กับพี่น้องเกษตรกรเลย ภายในวันที่ 15 กันยายน 2568 พี่น้องเกษตรกรในกลุ่มไหนจะเป็นกลุ่มที่ได้รับสิทธิ์นะคะสำหรับการช่วยเหลืออนุมัติออกมาแล้ว 100% เลยค่ะ ไร่ละ 16,000 บาทติดตามกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศกยทนะคะ ก็แจ้งข้อมูลข่าวสารสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา ตอนนี้มีการอนุมัติงบนะคะ แล้วก็ทุ่มงบประมาณกว่า 2,800 ล้านบาทค่ะ ช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนยางพาราที่ยื่นขอโค่นต้นยางนะคะ ด้วยทุนของตนเองค่ะ ซึ่งมีการยื่นไว้แล้วนะคะ พร้อมกับจ่ายเงินให้ครบภายในวันที่ 15 กันยายน 2568 นี้ค่ะล่าสุดค่ะ การยางแห่งประเทศไทยหรือว่ากยทได้มีการจัดสรรงบประมาณกว่า 2,800 ล้านบาท เร่งช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราค่ะ ซึ่งมีการลงทะเบียนนะคะ ในการเข้าร่วมโครงการสวนยางโค่นปลูกแทนด้วยทุนของตนเองก่อนอนุมัติค่ะ ไร่ละ 16,000 บาท ซึ่งตอนนี้นะคะ ในส่วนของคำขอที่มีการยื่นเข้ามาทั้งหมด ก็มีการอนุมัติแล้วครบ 100% ค่ะ ซึ่งจะเดินหน้าจ่ายเงินให้เราเสร็จภายในวันที่ 15 กันยายน 2568 นี้ หวังลดทั้งเรื่องของต้นทุน แล้วก็เพิ่มคุณภาพผลผลิตสร้างความยั่งยืนให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราด้วย ซึ่งในส่วนของดร.เพิกเลิกวังพงศ์นะคะ รักษาราชการแทนผู้ว่าการยางแห่งประเทศไทยค่ะ ก็เปิดเผยถึงความคืบหน้าว่าตอนนี้ปัจจุบันนะคะกยทมีเกษตรกรชาวสวนยางจำนวนมากเลย ซึ่งได้มีการยื่นคำขอเข้าร่วมโครงการต้นยางนะคะ แล้วก็ปลูกแทนโดยใช้ทุนของตัวเองไปก่อน และหลังจากนั้นจะได้รับการอนุมัติจากกยทค่ะ โดยบางส่วนนะคะ พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางได้มีการโค่นต้นยางไปแล้ว ได้มีการปลูกแทนด้วยต้นทุนของตัวเองล่วงหน้าไปก่อนแล้วนะคะ ก่อนที่จะได้รับการอนุมัติจากทางกยทแต่ล่าสุดค่ะกยทค่ะ ก็มีการแจ้งข่าวดีออกมานะคะว่าได้มีการรวบรวมคำขอคงค้างทั้งหมด แล้วก็กำหนดแผนโค่นยางแล้วก็ปลูกเสร็จให้แล้วภายในปีงบประมาณ 2568 โดยเกษตรกรที่ยื่นคำขอมานะคะ รวมทั้งหมด 36,283 รายค่ะ ครอบคลุมพื้นที่ประมาณ 340,000 กว่าไร่นะคะ โดยกยทได้มีการอนุมัติงบนะคะ ให้กับพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มนี้เรียบร้อยแล้ว และเป็นข้อมูลของวันที่ 10 กันยายน 2568 โดยคาดว่าจะจ่ายเงินให้เราเสร็จค่ะ ภายในวันที่ 15 กันยายน 2568 นี้ ซึ่งในส่วนของกยทนะคะ ก็มีการกล่าวเพิ่มเติมว่าการโค่นต้นยางปลูกแทนถือว่าเป็นโครงการสำคัญของทางกยทเลย ที่จะช่วยยกระดับในการผลิตยางพาราไทย โดยการเปิดโอกาสให้กับเกษตรกรนะคะ มีทางเลือกที่เหมาะสม แล้วก็ปลูกยางที่เหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นการปลูกยางพันธุ์ดีเพิ่มผลผลิต แล้วก็การปลูกไม้ยืนต้นเศรษฐกิจเพื่อสร้างรายได้นะคะ แล้วก็เป็นทางเลือกให้กับเกษตรกรชาวสวนยางในระยะต่อไป แล้วก็ในระยะยาวแล้วก็ยั่งยืนด้วยค่ะทั้งนี้นะคะสำหรับเกษตรกรที่สนใจเข้าร่วมโครงการนะคะ ในส่วนของโครงการโค่นต้นยาง แล้วก็ปลูกแทนในงบประมาณปีงบประมาณ 2569 ก็สามารถนะคะดำเนินการได้เลย ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2568 ถึง 31 มีนาคม 2569 ใครสนใจติดต่อได้ที่กยทในพื้นที่ใกล้บ้านของท่านสำหรับการเข้าร่วมโครงการค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะถือว่าเป็นข่าวดีค่ะ ในส่วนของใครที่ลงทะเบียนแล้วก็มีการอนุมัติคำขอเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีการจ่ายเงินให้เราเสร็จภายในวันที่ 15 กันยายน 2568 นี้ ส่วนเกษตรกรท่านไหนที่อยากจะเข้าร่วมโครงการนะคะ ในปีงบประมาณ 2569 ก็ไปลงทะเบียนได้เลยตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2568 ถึง 31 มีนาคม 2569 ได้ที่กยทจังหวัดสาขาใกล้บ้านท่านค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆที่นันนำมาฝากนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ